ถือว่าเต็มระบบนะชุดนี้ถือว่าของครบโดยรวมถือว่าของครบขาดแค่องค์ประกอบโดยรวม ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งกับปั๊มติ๊กแค่นั้นเองถามว่าจำเป็นต้องมีไหมถ้ามีงบควรจะมีนะครับมันจะเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะครับหลายๆอย่างเรื่องระบบน้ำมันเรื่องระบบเชื้อเพลิงนะครับผมสั่งไปชุดนี้ไล่น้ำมันแก๊ส95นะครับไปฉะเชิงเทรานี่นะครับผม นี่โอนไวนี่เห็นไหมนี่ถามโอนส่งนี่โอ้โหอย่างไวถามปุ๊บโอนปั๊บคือจะไล่ยังไงให้ได้ GPS 142ถึง148บวกลบอยู่ยืดหยุ่นอยู่ประมาณนี้ยืดหยุ่นในเฉพาะก็คือเรื่อง body รถกับน้ำหนักคนนะครับผมแต่วิ่งได้ประมาณนี้แน่นอนนะครับผม แต่ถ้าเป็นรถสายปลานะครับผมรถสายปลารถสาย touring เนี่ยมี rack หรือมีกระเป๋าเนี่ย GPS อาจจะลบอยู่ประมาณผมตอนนั้นพี่ก็ ออกรถใหม่ ถ้าคันแรกๆในประจวบ ตอนนั้นอ่ะพี่การันตีเลยว่าพี่เป็นคันแรกเลยนะครับคันแรกเลยเพราะว่าวันนั้นรถออกเสร็จพี่ไปซื้อรถเลยไปซื้อรถซื้อสดมาลื้อเลยเดี๋ยวนั้นเลยนะไม่ได้วิ่งลงถนนเลยนะ รถมาจอดเสร็จก็ลื้อไลฟ์สดแล้วก็ลื้อกันเลยนะครับผมวิจัยกันเลยนะครับส่วน ภาคใต้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็น่าจะเป็นคันต้นๆหรืออาจจะเป็นคันแรกไม่แน่ใจนะแนวทางการไล่อะไรพวกนี้ทุกอย่างอ่ะพี่มีให้หมดนะไม่ต้องกลัวว่าสั่งของพี่ไปแล้วจะไล่ไม่ได้วิ่งไม่ได้นะ คือใบวาล์วควรจะล้างหน้าใบวาล์วนิดนึงหรือไม่ล้างก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบแต่ถ้าล้างหน้าใบวาล์วมันก็เกิดความผิวไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทนนะครับทนเหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัว แค่แบบว่ามันจะผิวนิดนึงคือล้างหน้าสัมผัสของใบวาล์วไปมันโอกาสที่ว่าวาล์วไปแตะลูกสูบหรือว่าวาล์วจะไปมงตอนที่เราว่าวเกียร์มันก็ยิ่งน้อย ยิ่ง safe ขึ้นจริงๆอ่ะพวกรีวิวอ่ะพี่บอกงี้เลยพี่ลงประมาณเมื่อก่อนอะพี่ลงทุกวันลงมันเยอะมาก 3-4 พันคนอ่ะอย่างน้อยนะ 3-4 พันคนทั้งชุด kit ทั้งอะไรก็แล้วแต่ cam เคิมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตั้งแต่ cam ช็อกโกแลตมา cam ไทเทนะครับผมมา cam CNC เนี่ยพี่เป็นเจ้าแรกเลยที่ทำแล้วเหมือนตอนพอประมาณ4 ปีที่แล้วมันเริ่มลงไม่ได้พวกไอ้รีวิวเพราะมันจะมีข้อมูลลูกค้าก็เลยเลิกลงนะครับเลิกลงพวกรีวิวแต่นี่ก็เริ่มมาลงแล้วรู้วิธีแก้แล้วว่าจะต้องทำยังไงนะก็ใครอยากดูก็สดๆก็ดูไปในเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ลองเลื่อนดูรีวิวเยอะแยะนะครับผมเจอช่างดีๆที่เขาเข้าใจอ่ะยังไงแล้วก็วิ่งกว่ากล่องเดิมแน่นอนนะครับ remap บางคนก็ remap แบบหมกๆนะครับผมอาจจะรอบ 10,300 10,500 ประมาณนี้นะครับผมใช้รอบในการตัดเสียงตัดแบบเดิมก็ดูไม่รู้แล้วนะครับผมถ้าไม่มีใครมาเสียบด็อกเตอร์แล้วเพื่อมาวัดอะไรแบบนี้มันไม่มีใครรู้อยู่แล้วไงนะครับผมเนียนๆเลยนะครับผมรอบสูงเนียนๆนะครับตึงๆทุกเกียร์นะครับ สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด 110i Super Cub บล็อกเครื่องตัวใหม่ตัว 2021 ถึง 2025 ปัจจุบันนะครับ อันนี้จะเป็น 50 มิลนะครับผมถือว่าเต็มระบบนะชุดนี้ถือว่าของครบ โดยรวมถือว่าของครบขาดแค่องค์ประกอบโดยรวม ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งกับปั๊มติ๊กแค่นั้นเอง ถามว่าจำเป็นต้องมีไหม ถ้ามีงบควรจะมีนะครับ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะครับ หลาย ๆ อย่างเรื่องระบบน้ำมัน เรื่องระบบเชื้อเพลิงนะครับผม มันจะช่วยให้รถเราเนี่ยไหลลื่นนะครับ และตอบสนองได้ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าโดยรวมถือว่าครบนะครับผม และน้องคนนี้นะครับผม สั่งไปชุดนี้ไล่น้ำมันแก๊ส95นะครับ ไปฉะเชิงเทรานี่นะครับผม นี่โอนไวนี่ เห็นไหมนี่ถามโอนส่งนี่โอ้โหอย่างไวถามปุ๊บโอนปั๊บคือถามปุ๊บโอนปั๊บยังไงใช่ป่ะเพราะว่าข้อความของในเพจเนี่ยมันจะเป็นข้อความอัตโนมัติ พอน้องก็ทักรายละเอียดของมา มันก็จะมีเลขที่บัญชีเลยพี่น้องก็ถามว่าชุด50 มิลบล็อกเครื่องตัวใหม่เนี่ย ของครบๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับผมพี่ก็บอกราคาไป น้องเขาโอนเลย พี่มาดูข้อความเองเอ้าน้องโอนแล้วเหรอโอ้คือไวมากนะครับผมน้องคือเขาอ่านไงอ่านทั้งบนว่ามีเลขบัญชีก็โอนเลยโอ้ยังตึงเลยนะครับผมถือว่าน่ารักมากพี่ก็เลย แถมสปริงคลัตช์ไปให้นะครับผม1ชุดนะครับนี่นะครับคือลูกค้าของพี่อ่ะหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วหลายๆคนตลอดหลายๆปีมาหลายๆ7 8 9 ปีเนี่ยมาเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าพี่เป็นคนใจถึงนะครับพี่ชอบคนง่ายๆพี่เป็นคนง่ายๆไงนะครับหลายๆคนก็จะได้ของแถมของฟรีไปแบบเนี้ยแบบลูกฟุกๆแบบเนี้ยเยอะนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจะไล่ยังไงให้ได้ GPS 142ถึง148บวกลบอยู่ยืดหยุ่นอยู่ประมาณนี้ยืดหยุ่นในเฉพาะก็คือเรื่อง body รถกับน้ำหนักคนนะครับผมแต่วิ่งได้ประมาณนี้แน่นอนนะครับผม แต่ถ้าเป็นรถสายปลานะครับผมรถสายปลารถสาย touring เนี่ยมี rack หรือมีกระเป๋าเนี่ย GPS อาจจะลบอยู่ประมาณ 5-10 นะอันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้เอาความจริงพูดกันนะผมแต่ยังไงความเร็วก็ยังเยอะอยู่ดีแต่ถ้ามันอยู่ในรถ body ที่ลงล้อลงคอปาดเบาะ GPS ก็อย่างที่พี่บอก 142ถึง148 เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ทำวันนี้แล้วก็วิ่งกันมานานวิ่งมาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับผมตอนนั้นพี่ก็ ออกรถใหม่ ถ้าคันแรกๆในประจวบอ่ะตอนนั้นอ่ะพี่การันตีเลยว่าพี่เป็นคันแรกเลยนะครับคันแรกเลยเพราะว่าวันนั้นรถออกเสร็จพี่ไปซื้อรถเลยไปซื้อรถซื้อสดมาลื้อเลยเดี๋ยวนั้นเลยนะไม่ได้วิ่งลงถนนด้วยนะ รถมาจอดเสร็จก็ลื้อไลฟ์สดแล้วก็ลื้อกันเลยนะครับผมวิจัยกันเลยนะครับส่วน ภาคใต้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็น่าจะเป็นคันต้นๆหรืออาจจะเป็นคันแรกไม่แน่ใจนะผมก็ถือว่า ก็ออกวันนั้นเลยนะครับผมก็ตึงๆนะครับผมก็อ่ะเรามาดูกัน ก่อนอื่นก็เสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสูตรครบเลยนะครับ แนวทางการไล่อะไรพวกนี้ทุกอย่างอ่ะพี่มีให้หมดนะไม่ต้องกลัวว่าสั่งของพี่ไปแล้วจะไล่ไม่ได้วิ่งไม่ได้นะ คือ ลูกหัวทรงเนี้ยพี่ก็ทำเป็นเจ้าแรกๆเมื่อก่อนอ่ะต้องเอาลูกเอาพูดตรงๆนะเมื่อก่อนเอาลูกกลมนะครับกลมมาทำนะครับผมก็มันเป็นขนาด50มิลใช่ไหมสลัก12หรือว่าหาลูกรุ่นนี้มาแปลงนะครับผมแล้วก็ใส่บูท ข้างลูกนะครับผมจากสลัก13เป็น12เพื่อให้ใส่ในก้าน12ได้และมีคำถามว่าพี่สลัก12เนี่ยมันจะทนไหมพี่บอกงี้นะทน มันทนจริงๆนะมันทนแต่ว่ามันอยู่ที่การใช้งานการดูแลนะครับผมน้ำมันเครื่องอย่าแห้งนะครับผมดูแลมีเสียงอะไรดังผิดปกติระยะวาล์วระยะโซ่ดังผิดปกติควรตรวจเช็คนะครับผมพี่บอกงี้ว่ารถเดิมหรือรถแต่งก็แล้วแต่นะครับผมต้องดูแล ยิ่ง เรื่องฝาสูบ ชุดนี้นะครับผมมัน50มิลเนี่ยลูกเดิมมัน47ใช่ไหมเพิ่มมา3มิลเราควรจะกินเบ้าฝา ให้ได้50มิลนะครับ50มิลตามขนาดลูกสูบนะครับหรือใครไม่เข้าใจที่พี่พูดแบบนี้สามารถเลื่อนดูวิดีโอเก่าๆพี่เคยทำเกี่ยวกับการแต่งฝาเอาให้เห็นฝาเลยว่าฝาสูบ5จะทำ50มิลเนี่ยต้องกินเบ้าฝา50นะครับเปิดทางเดินไอเดียเสีย 0.5 มิลห้ามเกิน1มิลใบวาล์วควรจะล้างหน้าใบวาล์วนิดนึงหรือไม่ล้างก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบแต่ถ้าล้างหน้าใบวาล์วมันก็เกิดความผิวไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทนนะครับทนเหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัว แค่แบบว่ามันจะผิวนิดนึงคือล้างหน้าสัมผัสของใบวาล์วไปมันโอกาสที่ว่าวาล์วไปแตะลูกสูบหรือว่าวาล์วจะไปมงตอนที่เราว่าวเกียร์มันก็ยิ่งน้อย ยิ่ง save เครื่องยนต์ไปได้นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องสำคัญนะ เหมือนกับว่าทำนองว่าตอนแรกเอาผมก็ไม่ได้เห็นต้องล้างหน้าใบวาล์วเลยแต่อยู่ๆไปมงไปชนเฉยเลยขี่ไป 4-5 เดือนบางทีสปริงวาล์วอาจจะล้าก็ได้หรือเราอาจจะว่าวเกียร์มันก็เลย ปิดไม่ทันหรือระยะโซ่เราลิ้นนะครับผมโซ่หย่อนโซ่ดังนะครับทำให้ mark เนี่ยของเครื่องยนต์เนี่ยผิดเพี้ยนพอ mark ของเครื่องยนต์ผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับผมพอมันผิดเพี้ยนใช่ไหม มันก็อาจจะทำให้ overlap หรือ ระยะลูกสูบเนี่ยผิดเพี้ยนไปทำให้มันแตะมันชนได้อันนี้ก็คือเทคนิค guideline แนวทางนะพี่ไม่ค่อยบอกนะเรื่องแบบนี้นะครับโอเคต่อมาก็คือ cam พอมุด cam ของที่ร้านตรงสเปคตรงรุ่นอยู่แล้ว จริงๆอ่ะพวกรีวิวอ่ะพี่บอกงี้เลยพี่ลงประมาณเมื่อก่อนแล้วพี่ลงทุกวันลงมันเยอะมากอ่ะ 3-4 พันคนอ่ะอย่างน้อยนะ 3-4 พันคนทั้งชุด kit ทั้งอะไรก็แล้วแต่ cam เคิมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตั้งแต่ cam ช็อกโกแลตมา cam ไทเทนะครับผมมา cam CNC เนี่ยพี่เป็นเจ้าแรกเลยที่ทำแล้ว เหมือนตอนพอประมาณ4 ปีที่แล้วมันเริ่มลงไม่ได้พวกไอ้รีวิวเพราะมันจะมีข้อมูลลูกค้าก็เลยเลิกลงนะครับเลิกลงพวกรีวิวแต่นี่ก็เริ่มมาลงแล้วรู้วิธีแก้แล้วว่าจะต้องทำยังไงนะก็ใครอยากดูก็สดๆก็ดูไปในเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ลองเลื่อนดูรีวิวเยอะแยะนะครับผมแต่พี่ไม่ค่อยได้ลงหรอกนะครับผมบางทีก็ลงใน story บ้างอะไรแบบนี้กลัวช่องโดนบินไงเพราะมันกดเกี่ยวกับอะไรเหมือนข้อมูลส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้ เขามองอย่างนั้น AI นะครับผมแล้วก็สปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวจบนะครับตรงรุ่นถอดของเดิมออกใส่ของใหม่ไปได้เลยนะครับผมหลังวาล์วแหวนรองบ่าวาล์วใส่เหมือนเดิมไม่ต้องไปทำอะไรคือง่ายไหมล่ะไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันเยอะก็คือทำมาให้แล้วปรุงให้แล้วแค่แกะหนังยางที่ห่อกล่องข้าวแล้วก็ ตักช้อนเข้าปากกินได้เลย พี่ปรุงมาให้แล้วไม่ต้องคิดเยอะนะครับแคมก็ตรงรุ่นตรงสเปคนะครับถ้าแคมมันไม่ตรงรุ่นตรงสเปคของเครื่องยนต์เนี่ยถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้อาจจะดีกว่าเดิมหรืออาจจะแย่กว่าเดิมนะครับผมแต่มันคงไม่ 100% เพราะว่ามันไม่ใช่แคมตรงสเปคของแต่ละขนาดลูกสูบอันนี้แล้วก็แต่ละขนาดการใช้งานด้วยอันนี้บอกเป็น guideline แนวทางให้เลยนะครับต่อมาก็คือเรือน นี่อันใช้นี่ใช้27นี่27มิลแต่วะมองไม่ค่อยเห็น27มิลอันนี้เรือนแท้คว้านนะครับอย่าลืมทากาวด้วยเด้อนะครับผมแล้วก่อนทากาวอ่ะคอลีดเนี่ยควรจะแต่งให้มันรับปากเรือน27มิลใช้28ก็แต่งให้รับ28ถามว่า28ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันจะเฟ้อไปนิดนึงแต่ถ้าเป็นรถเบารถทรงเชง ก็ได้อยู่ แต่ใช้27ดีกว่านะครับผมแต่งให้มันรับ curve ให้มันรับ27มิลนะครับผมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันชนใบ ปีกผีเสื้อนะครับผมหรือปีกลิ้นเนี่ยนะครับผมมันจะไปชนนะครับผมแล้วก็ทางเดินไล่ลงมานี่ก็ 0.5 มิล ตามขนาด pot ที่เราเปิดหรือ1มิลตามขนาดที่ pot ที่เราเปิดไม่งงนะง่ายๆนะครับ ทากาวก็ทาบางๆไม่ต้องทาโอ้โหหนึกหนะเดี๋ยวไปอุดทางเดิน slow ไม่อยู่มั่งอะไรมั่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาโทษว่าเรือนไม่ดีมั่งอะไรมั่งนะครับบางคนไม่เข้าใจบางคนเป็นถึงประกอบเลยชนเฮ้ยสค้างมั่งอะไรบางเนี้ยต้องดูด้วยสปริงเนี่ยไปยันกันหรือเปล่าไปยันตรง คอลีดหรือเปล่าก็ต้องขยับหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ตั้งรอบเดินเบาตั้งใส่มงใส่ map นะครับยิ่งเป็นไม่ได้เปลี่ยน map ใหม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็หัวฉีดหนึ่งหัว หัวฉีดพี่บอก guideline ให้แล้วกันว่าใช้อย่างน้อย125ถึง150ซีซีอันนี้อยู่ที่การกินน้ำมันของเครื่องยนต์แต่อันนี้พี่จัดให้ตามสเปคน้องเอาไปใส่ได้เลยนะครับ นะครับผม ส่วนทีนี้เรื่องจะไป remap เนี่ยหรือไม่ remap เนี่ยแล้วแต่ชอบแต่จริงๆเนี่ย remap อะถ้าเจอช่างดีๆที่เขาเข้าใจอ่ะยังไงแล้วก็วิ่งกว่ากล่องเดิมแน่นอนนะครับ remap บางคนก็ remap แบบหมกๆนะครับผมอาจจะรอบ 10,300 10,500 ประมาณนี้นะครับผมใช้รอบในการตัดเสียงตัดแบบเดิมก็ดูไม่รู้แหละนะครับผมถ้าไม่มีใครมาเสียบด็อกเตอร์แล้วเพื่อมาวัดอะไรแบบนี้มันไม่มีใครรู้อยู่แล้วไงนะครับผมเนียนๆเลยนะครับผมรอบสูงเนียนๆนะครับตึงๆทุกเกียร์นะครับส่วนสปริงคลัตช์นี่พี่แถมให้ใส่ได้6ตัวเลยนะครับไม่ต้องไปสลับตัวนะครับผมนะครับ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งอะสมมติว่ารถเรามี สมมุติคนประหยัดงบหรือว่าคนไม่คิดแบบทำรถเป็นหน่อยอะถอดหรือเขาหรือออกเป็นทำรถเป็น มันมีข้อดีอย่างหนึ่งสมมุติรถเราเนี่ยคลัตช์ลื่นๆอยู่นิดเดียวแต่ต้องนิดเดียวนะลื่นเฉพาะตอนช่วง มันร้อนนะครับผมนิดเดียวแต่ต้องนิดเดียวนะ แต่ระบบชุดคลัตช์นี่เดิมเลยเราเอาแผ่นไอ้สปริงคลัตช์แต่งนี่ไปใส่อ่ะ มันก็ยืดอายุการใช้งานรถก็จะสับกระเด้งไปอีกได้พักนึงเลยนะ ก่อนมันจะหมดทั้งคู่นะแต่จริงๆถ้ามีงบอะควรจะเปลี่ยนรื้อแล้วควรจะเปลี่ยนทั้งแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์แต่งไปเลยจบไปเลยนะครับหรือว่าแบบไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะชัวร์กว่านะครับ แล้วมีคำถามว่าประเก็นตีนเสื้อต้องใส่ไหมประเก็นตีนเสื้อต้องใส่อยู่แล้วนะครับประเก็นฝาก็ต้องใส่อยู่แล้วเดี๋ยวประเก็นฝาพี่ก็มีแถมให้เอาไปทากาวนะครับผมแล้วก็ใส่นะครับผมได้ทั้งคู่เลยจบเรื่องนะครับผมเพราะว่า ใส่ไว้จะได้หมกๆว่าเฮ้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนเดิมๆเลยแคมตัวเดียวเองเพื่อนแต่ล่อทำ50 มิลนี่โคตรเนียนวัยรุ่นเหล่านี้มันใส่หมกไปแล้วพี่ลงวิดีโอไปอ่ะไม่ใช่ลงวิดีโอลงขึ้น dyno ลงหน้าไม้นู่นนี่นั่นไปอ่ะ เนาะพี่ครับอีกวันพี่ครับลบให้ผมเลยครับพอดีผมหมกเพื่อนโอ้แบบ พวกมันติดตามพี่อยู่ครับเดี๋ยวพวกมันรู้โอ้โหพี่ต้องไปลบอีกชุดใหญ่ด้วยโอ้พี่ก็เอา ให้ลบก็ลบนะครับนั่นคือเหตุผลหลายๆอย่างที่พี่ไม่ค่อยได้ลงรีวิวเพราะบางทีมัน พี่บอกว่าเนี่ยชื่อเฟซก็ไม่มีรูปโลโก้ที่เป็นรูปโปรไฟล์น้องก็ไม่มีมันจะรู้ได้ยังไงมันเห็นแต่ข้อความอ่ะกับหน้า dyno มันรู้ครับมันรู้ครับมันติดตามพี่อยู่โอ้พี่ก็ ลบให้ก็ได้วะนะคือใส่หมกมันเยอะต้องเข้าใจนะวัยรุ่นอ่ะตามสไตล์อยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่า โดยรวมถือว่าครบนะส่วนระยะวาล์ว IDA เสียเนี่ย 0.08 ทั้ง IDA เสียนะครับผมหรือ 0.10 ทั้ง IDA เสียพี่บอกงี้นะระยะวาล์วดูเลขตัวเลขให้ดีนะไม่ใช่เอา feeler ตัววัด วัดเกจวัดระยะวาล์วของรถยนต์มันใช้ไม่ได้นะเลขมันเดียวกันแต่มันไม่เหมือนกันนะครับมันหนานะแล้วทีนี้มันจะทำให้หลังวาล์วเราบี้หลายคนแล้วพี่เห็นนะลูกค้าพี่หลายคนแล้วที่หลังวาล์วบี้บุบนะครับผมเยินเลยเพราะว่าเอา feeler ของรถยนต์มาตั้งพอมาตั้งเสร็จมันห่างแล้วก็บางทีบอกโอ้โห cam ดังมากเลยนู่นนั่นมันไม่ได้ดังนะ cam อะ cam ของพี่พี่ว่าพี่การันตีเลยว่า พี่เงียบเงียบที่เอาไม่กล้าพูดว่าเงียบที่สุดแล้วกันเอา1 ใน 3แล้วกันของประเทศที่เงียบแน่นอนนะครับจะลูกขนาดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ถ้าเงียบมันรถเดิมต้องขี่รถเดิมนะแต่ว่ามันยังมีเสียงระยะวาล์วเอาพูดตรงๆมีเสียงระยะวาล์วนิดนึงแต่แทบจะไม่รู้เลยอะต้องเอาหูนี่ไปแนบเครื่องแล้วอะนะครับผม คือหลักๆที่มันดังก็คือระยะโซ่ แล้วก็ระยะวาล์วแค่นั้นนะครับระยะโซ่ก็คือแบบว่าไล่แต่มันโซ่เราเลยไม่ดี ตอนแรกไม่ดังพอเราไปรื้อเสร็จเราใส่ไล่ไม่ดีมันก็ดัง อันนี้จำเป็นและสำคัญนะบางคนไม่เข้าใจเลยอะนะครับผมอุ้ย ใช้ไปสักพักมันทำไมมันดังดังนี่นั่นใช้ feeler ถ่ายมาให้ดูเอา feeler รถยนต์ ล่อ feeler รถยนต์ไปซะแล้วแล้วหลายคนด้วยนะแบบเนี้ยตลอดหลายๆปีมาหลายคนมากนะครับอย่าใช้ไม่เหมือนกันนะระยะไม่เหมือนกันแล้วก็ พอรื้อออกมามันก็เกิดการกระแทกเพราะมันมีช่องห่างที่เยอะไงมันก็เลยทำให้หลังวาล์วนี่บี้ได้เสียหายได้อันนี้ข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างนะครับโอเคก็โดยรวมถือว่าครบนะส่วนเรื่องท่ออย่างน้อยอ่ะท่อนะผมต้องเดิน28หรือ27เนี่ยเดินยาวเลยนะครับพอท่อรถบล็อกเก่าเนี่ยนะครับผม28เนี่ยอาจจะโล่งไปนิดนึงนะแต่ถ้า27กำลังดีกำลังสวยแต่28ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้แต่เราต้องดูว่าเรื่องอะไรใช่ไหม ต้องดูเรื่องว่า ไส้ท่อมันเป็นขนาดเท่าไหร่สมมุติว่าเดิน28ยาวมาแล้วก็ไส้ท่ออยู่ประมาณ28ห้ามเกิน30โอเคอยู่ออกจุก30ห้ามเกิน31 32เนี่ยกำลังใช้ได้กำลังสวยอันนี้โอเคประมาณนี้กำลังขี่สนุก ก็โดยรวมถือว่าของครบแล้วก็ครบนะครับชุดนี้พี่รับประกันเลยว่าโจ๊ะแน่นอนนะครับแรงแน่นอนแรงไม่ต้องลุ้นนะครับแรงไม่ต้องลุ้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากโจ๊ะนะเพราะว่าพี่บอกงี้เลยว่า หลายๆคนชอบ inbox ถามพี่รถผมเป็นอย่างนี้เนี่ยแบบ พี่ก็ถามว่าน้องซื้อที่ไหนเนาะซื้อ Shopee มั่ง Lazada มั่งซื้อคนนู้นคนนี้พี่ก็เลยแนะนำว่าน้องควรจะไปถามคนที่น้องซื้อนะอันนี้พี่พูดตรงๆนะจากใจเลยนะน้องควรจะไปถามคนที่น้องจะซื้อน้องซื้อมาเพราะว่าถ้าพี่บอกว่าไอ้แคมไม่ได้ไอ้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้กลายเป็นพี่ไปติของเขา พอเข้าใจปะน้องแคปไปบอกเนี่ยช่างคนนี้เขาบอกว่าไม่ได้เนี่ยพี่เถียงยังไงกลายเป็นว่าพี่มีศัตรูโดยที่ไม่รู้ตัวและน้องก็ไม่ได้เป็นลูกค้าพี่ด้วยพอเข้าใจปะแต่ถ้าเป็นลูกค้าพี่พี่ทำให้ถึงฝันแน่นอนและก็เป็นลูกค้าพี่ห้ามเกรงใจน้องถามได้24ชั่วโมงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าพี่จะบ่นพี่จะด่าพี่อะไรแต่พี่เป็นคนพูดตรงเป็นคนพูดตรงๆตรงๆแบบนี้แหละคนจริงใจพูดง่ายๆเอาเป็นว่าก็ ใจถึงๆกันไปนะครับผมน้องใจถึงพี่ก็ใจถึงนะครับเอาประมาณนี้ก็จะโจะเดี๋ยวจะส่งให้เลยวันนี้เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์เนี่ยน้องเขาก็โอนไวเหลือเกินวัยรุ่นคนนี้โอนไวไม่พอแล้วก็โอนเสร็จหายกิ๊บเลยหายเงียบกิ๊บเลยนะครับไม่ทักไม่ถามไม่ไทยเลยว่าพี่ครับของได้หรือยังเสร็จหรือยังโอ้ยังตึงน่ารักมากโอเคเดี๋ยวส่งให้เลยโจ๊ะโจ๊ะวัยรุ่น